สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเที่ยวพักร้อนบนเกาะที่ห่างไกลผู้คนแต่ปรากฏว่าบนเกาะแห่งนี้มีสุนัขสุดโหดนับร้อยตัวรอขย่ำพวกเขาอยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังได้ใน The breed พันธุ์นรกล่าหฤโหดเริ่มเรื่องมาที่คู่รักคู่หนึ่งเจนนี่กับลุคทั้งสองคนกำลังลอยเคว้งบนทะเลเพราะว่าพวกเขากำลังหลงทางทั้งสองคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนและดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะยังมีโชคเหลืออยู่เพราะว่าไกลสุดสายตาของพวกเขามีเกาะอยู่ด้วยทั้งสองคนไม่รอช้ารีบเทียบท่าที่เกาะนั้นทันทีและดูเหมือนว่าเกาะแห่งนี้จะมีคนอยู่ซะด้วยด้วยความอยากรู้อยากเห็นเจนนี่จึงขอเดินไปสำรวจเกาะโดยที่ลุกจะเก็บเรือให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเขาตามไปบนเกาะแห่งนี้มันเงียบมากไม่มีเสียงของสัตว์ป่าเลยราวกับว่าเป็นเกาะร้างซะอย่างนั้นเจนนี่เดินไปถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านคนเธอพยายามเรียกขอความช่วยเหลือแต่ทว่าไม่มีเสียงของใครตอบกลับมาเลยเธอมั่นใจว่าที่ตรงนี้ไม่มีคนอยู่เธอจึงจะเดินกลับไปที่เรือแต่ปรากฏว่าระหว่างทางกลับนั้นมีสุนัขประมาณ10ตัวอยู่รอบตัวเธอด้วยความเร็วและจำนวนของมันเจนนี่จึงกลัวมากและจะรีบวิ่งกลับไปที่เรือแต่น่าเสียดายเธอวิ่งหนีไม่ทันและถูกฝูงสุนัขลากไปกินเรียบร้อยเจนนี่ร้องทรมานด้วยความเจ็บปวดในส่วนของลุคที่ยังเก็บเรือไม่เสร็จเขาได้แต่สงสัยว่าเมื่อกี้คือเสียงอะไรและหนังก็ตัดมาที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่จะมาเที่ยวพักร้อนบนเกาะแห่งนี้คนแรกแมทคนที่2จอห์นสองคนนี้เป็นพี่น้องกันส่วน3คนด้านหลังนิกกี้ซาร่าและคนสุดท้ายโนอาซึ่งสถานที่ที่พวกเขาจะมาจัดปาร์ตี้ก็คือบ้านพักตากอากาศที่อยู่บนเกาะแห่งนี้และเจ้าของบ้านก็คือแมทกับจอห์นสองพี่น้องนั่นเองถึงมันจะเป็นบ้านของสองพี่น้องแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาที่นี่ตั้ง10ปีแล้วนะครับแต่ว่าถึงจะเป็นแบบนั้นสภาพบ้านก็ยังใหม่เอี่ยมและน่าอยู่หลังจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปพักผ่อนและเมื่อถึงเวลาสนุกพวกเขาก็รวมตัวกันปาร์ตี้อย่างสนุกสนานทันใดนั้นก็มีลูกหมาจากไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาในบริเวณบ้านด้วยความน่ารักของมันสาวๆจึงอดใจไม่ไหวที่จะพามันเข้าไปเล่นในบ้านด้วยหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ปาร์ตี้กันต่ออย่างสนุกสนานแต่ว่ามันก็มีเรื่องน่าแปลกใจเพราะว่าลูกหมาตัวนั้นกลับมีนิสัยที่ดุร้ายโนอาที่เห็นแบบนั้นถึงกับตกใจเลยนะครับจากนั้นเขาก็นำเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนๆแต่คนอื่นๆกลับคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมันก็แค่ลูกหมาธรรมดาทั่วไปหลังจากนั้นลูกหมาตัวนี้มันก็เดินหนีออกไปจากบ้านซะอย่างนั้นราวกับว่ามันถูกส่งมาสอดแนมเฉยๆด้วยความเป็นห่วงลูกหมาจอนกับซาร่าจึงออกไปตามหามันทันใดนั้นเองแม่ของหมาตัวนั้นก็กระโดดเข้ามาใส่ซาร่าอย่างแรงจนเธอล้มลงไปกับพื้นดูเหมือนว่ามันจะห่วงลูกของมันมิหนำซ้ำมันยังกัดขาของเธอด้วยจอนเมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปช่วยซาร่าทันทีส่วนเจ้าหมาตัวนั้นหลังจากที่กัดแล้วมันก็รีบเดินกลับเข้าไปในป่าและหายไปในความมืดในส่วนของซาร่าหลังจากที่โดนกัดเธอก็กลัวมากจนตัวสั่นหลังจากนั้นซาร่าก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังแมทก็ให้เหตุผลว่าแม่หมาตัวนั้นมันอาจจะแค่ห่วงลูกก็ได้อย่าคิดมากเลย ซึ่งแมทเนี่ยเรียนหมอมานะครับแมทจึงเตือนซาร่าให้รีบกลับเข้าเมืองแล้วไปฉีดยาโดยด่วนเลยไม่งั้นอาจจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแต่จอห์นไม่เห็นด้วยนะครับเขายังอยากปาร์ตี้อยู่ที่นี่เขาไม่อยากกลับเข้าเมืองซาร่าก็เช่นกันเธอยังอยากปาร์ตี้อยู่เลยเธอยังไม่อยากกลับซาร่าเธอก็มั่นใจนะครับว่าเธอไม่ติดเชื้อแน่นอนเพราะฉะนั้นเธอขออยู่ปาร์ตี้ต่อละกันในกลางดึกคืนนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนแมทกับนิกกี้ที่เป็นแฟนกันทั้งสองยังไม่นอนแมทจึงเล่าเรื่องราวเก่าๆบนเกาะนี้ให้นิกกี้ฟังเมื่อ1 ปีก่อนบนเกาะนี้เคยเป็นที่ฝึกสุนัขมาก่อนแต่แล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่งติดเชื้อโรคและแพร่กระจายให้ตัวอื่นพวกเขาจึงฆ่าสุนัขทุกตัวบนเกาะทิ้งแมทกลัวว่าสุนัขที่กัดซาร่าวันนี้อาจจะเป็นสุนัขที่เหลือรอดเมื่อ1 ปีก่อนก็ได้พอรุ่งเช้าอาการของซาร่าก็เริ่มเปลี่ยนไปเธอเริ่มกินอาหารมากขึ้นและกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนเพื่อนๆต่างสงสัยว่าเธอติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้วหรือเปล่าเพื่อความไม่น่าเบื่อจอห์นจึงชวนเพื่อนๆเข้าไปล่าสัตว์ในป่าด้วยกันทำให้ตอนนี้แยกกันเป็น2กลุ่มนะครับผู้ชายจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าส่วนผู้หญิงก็นอนเล่นอยู่ที่บ้านทั้ง3คนหลังจากที่เข้าไปในป่าก็พบว่าในป่าไม่มีสัตว์เลยสักตัวป่าเงียบมากทันใดนั้นทั้ง3คนก็ได้เจอกับลุคคนที่มาเกาะนี้ก่อนหน้าพวกเขาแต่ทว่าสภาพของลุคนั้นดูไม่ได้เลยแถมเขายังพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกับคนบ้าในตอนนั้นเองก็มีหมาตัวหนึ่งกระโดดเข้าไปทำร้ายเขาแถมพวกมันก็มีหลายตัวซะด้วยลุคก็เลยถูกหมาลากไปกินเรียบร้อยทั้ง3คนเมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งกลับบ้านทันทีและดูเหมือนว่าฝูงหมานับ10ตัวจะตามพวกเขากลับบ้านมาด้วยทุกคนเมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบพากันวิ่งหนีเข้าไปในบ้านทันทีแต่ทว่ามีหมาตัวหนึ่งกัดขานิกกี้เอาไว้จอห์นก็เลยจะโชว์หล่อด้วยการยิงธนูใส่หมาแต่ปรากฏว่าหมามันฉลาดนะครับมันหลบลูกธนูได้นิกกี้ก็เลยซวยโดนลูกธนูแทน
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
หลังจากนั้นฝูงหมาก็ถอยกำลังกลับเข้าไปในป่าในส่วนของนิกกี้เพื่อนๆกำลังช่วยกันเอาลูกธนูออกให้เธอณตอนนี้ทุกคนกำลังมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมหมาในป่าถึงดุร้ายได้ขนาดนี้พูดยังไม่ทันขาดคำก็มีหมาตัวหนึ่งกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างและพยายามจะทำร้ายคนในบ้านจอห์นกับแมทก็เลยช่วยกันจับหมาเอาไว้และใช้แท่งเหล็กแทงท้องหมาจนตายในตอนนี้พวกเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วพวกเขาต้องรีบออกไปจากที่นี่โดยด่วนแต่ปรากฏว่าหมาเนี่ยมันฉลาดเกินไปนะครับมันไปดักรออยู่ตรงเครื่องบินเลยทำให้พวกเขาไม่สามารถหนีออกไปจากเกาะนี้ได้แล้วและความฉลาดของหมายังไม่หมดแค่นั้นพวกมันยังกัดเชือกที่ผูกเครื่องบินเอาไว้ด้วยเครื่องบินจึงลอยเคว้งออกไปกลางแม่น้ำแมทเขาแทบไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นหมาพวกนี้มันฉลาดเกินไปจอห์นเขาไม่มีทางเลือกเขาจึงตัดสินใจจะว่ายน้ำไปกลางทะเลสาบเพื่อจะไปเอาเครื่องบินกลับมาแต่ทว่าหมาพวกนี้มันก็ฉลาดเกินไปนะครับมันรู้ว่าจอห์นจะมาเอาเครื่องบินมันก็เลยไปดักรออยู่บนเครื่องบินซะเลยแม่ฉลาดจริงๆมิหนำซ้ำมันยังไม่ยอมให้จอห์นเนี่ยเข้าใกล้เครื่องบินด้วยนะครับกลุ่มวัยรุ่นไม่มีทางเลือกพวกเขาจึงกลับเข้าไปในบ้านเพื่อความปลอดภัยในตอนนี้พวกเขามีทางรอดสุดท้ายคือการขับรถหนีเพราะว่าในโรงรถมีรถอยู่คันนึงซึ่งถ้าจะให้เดินเท้าไปเนี่ยต้องโดนหมากัดตายแน่ๆนิกกี้จึงอาสาเธอจะโหนเชือกไปที่โรงรถเองแต่ดันดวงซวยรถสตาร์ทไม่ติดแผนนี้จึงพังไม่เป็นท่าในกลางดึกคืนนี้แต่ละคนนอนไม่หลับทุกคนต่างกลุ้มใจ แต่แล้วก็เกิดเรื่องพวกหมามันบุกเข้ามาในบ้านทางห้องใต้ดิน และคนที่โชคร้ายโดนหมากัดตายก็คือโนอาและยังไม่จบแค่นั้น ฝูงหมานับ10ตัว พยายามพังเข้ามาในบ้าน กลุ่มวัยรุ่นที่เหลือรอด จึงรีบพากันหนีขึ้นไปหลบในห้องใต้หลังคา จนเวลาผ่านไปจนถึงเช้า ในบ้านก็ปลอดภัยแล้วนะครับ พวกหมาไม่อยู่แล้ว จอห์นกับแมทจึงขอลองไปสตาร์ทรถดูอีกครั้ง เผื่อว่ามันจะติด และก็โชคดีสุดๆ เพราะว่าสตาร์ทรถติดจริงๆนะครับ แมทกับจอห์นรีบกลับมาที่บ้าน เพื่อจะพาสาวๆหนีขึ้นรถไปด้วยกัน ในตอนนั้นเองภายในบ้านก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่งซาร่าเธอจึงขอสละชีวิตถ่วงเวลาหมาเอาไว้ เพื่อให้คนอื่นๆหนีไป สุดท้ายซาร่าก็ตาย เพราะว่าตกลงมาจากที่สูง และโดนท่อนไม้เสียบท้องจนตาย 3 คนที่รอดชีวิตก็รีบขับรถหนีไปหาที่ปลอดภัยทันที ทั้ง 3 คนขับรถไปเรื่อยๆ จนไปเจอบ้านคนเมื่อตอนต้นเรื่อง และเมื่อเข้าไปสำรวจด้านใน พวกเขาจึงได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้มันคือศูนย์ฝึกสุนัขทหาร แต่ดูเหมือนว่าจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นที่นี่ คนที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็เลยตายหมด นั่นจึงเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมหมาพวกนี้มันฉลาดจังเลย เพราะว่ามันเป็นสุนัขทหารนั่นเอง แต่แล้วพวกเขาก็ต้องรีบหนี เพราะว่าฝูงสุนัขนับ10ตัวตามพวกเขามาแล้ว ทั้ง 3 คนรีบหนีไปทางแม่น้ำจนพวกเขาไปเจอกับเรือของคู่รักเมื่อตอนต้นเรื่อง และสุดท้ายทั้ง 3 คนก็ใช้เรือลำนี้ในการหนีออกไปจากเกาะ สุนัขที่เหลือที่ตามไปด้วยไม่ได้ ก็ได้แต่นั่งมองตาปิบๆในตอนสุดท้ายดูเหมือนว่าทั้ง 3 คนจะรอดแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่เลย เพราะว่าในเรือมีหมาแอบขึ้นมาด้วย และหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยหนังเรื่องนี้อาจจะมีฉากรุนแรงกับสุนัขบ้างก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ